รู้บ้างไหมว่าได้พบกันสักเท่าไหร่ กี่พันปีไม่รู้ที่เราจะได้พบดวงดาวที่เหมือนกัน รู้บ้างไหมแค่กระพริบตาเพียงครั้งเดียว มันเปลี่ยนจักรวาลนี้แค่ไหนและชีวิตของฉันยังไง เธอเปลี่ยนอากาศที่จืดจางให้หอมหวานดังดอกไม้ เธอเปลี่ยนดวงดาวที่เงียบงันให้เป็นดังที่เคยฝัน เปลี่ยนเสี้ยวนาทีให้กลายเป็นนิรันดร์ความรักฉันในวันนี้มีค่ามากที่สุดเพราะเธอ โคจรมาเจอกันดังความฝันตามแสงสว่างให้กัน ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยรัก รู้ใช่ไหมที่เราพบไม่ใช่บังเอิญ หนึ่งในคนเป็นล้านคือเธอเธอเท่านั้นที่ฉันนั้นเฝ้ามอง รู้บ้างไหมว่าความรักที่มีให้เธอ นั้นมากกว่าใครจะรู้ให้ฉันกับจักรวาลก็ยังน้อยไป เธอเปลี่ยนดวงดาวที่จืดจางให้สวยงามดังดอกไม้ เธอเปลี่ยนดวงดาวที่มืดมนให้เป็นดังที่เธอฝัน เปลี่ยนเสี้ยวนาทีให้กลายเป็นนิรันดร์ความรักฉันในวันนี้มีค่ามากที่สุดเพราะเธอ โคจรมาเจอกันดังความฝันตามแสงสว่างให้กัน ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยรัก เพราะเธอจะเปลี่ยนแปลงหัวใจ ให้ถึงจักรวาลจะมาไม่เดียวดายอีกต่อไป ความรักฉันในวันนี้ มีค่ามากที่สุดเพราะเธอ โคจร มาเจอกันดังความฝันต้องแสงสว่างให้กัน ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยรัก ความรักฉันในวันนี้ มีค่ามากที่สุดเพราะเธอ โคจรมาเจอกันดังความฝันต้องแสงสว่างให้กัน ในจักรวาลที่เต็มไปด้วยรัก ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณครับน้องเค้กนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับมิวชีต้าแล้วก็พัตเตอร์จ้า คุยกันหน่อยนะครับกับเพลงที่ ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็ร้องกันไปนะครับไอ้อย่างน้องเค้กเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรครับ
จักรวาลที่เปลี่ยนค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างกับการร้องเพลงนี้
เอ่อตื่นเต้นค่ะแล้วก็ตอนที่เราแสดงร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็ได้ฟังเพลงเพลงนี้ที่เป็นประกอบซีรีส์แล้วซึ่งเราชอบมากค่ะ
จ้ะ ครับ ครับ
เราก็เลยบอกพี่เอ็มว่าพี่เอ็มก็ติดต่อมาว่าเค้กพี่มีเพลงที่อยากจะให้ร้องเราก็เลยเพลงมาหนูขอร้องเพลงนี้เลยค่ะ
อืม ครับก็เลยอยากร้องแล้วก็ได้ร้องจริงๆนะครับมิวละครับ
ใช่ค่ะ
เป็นจักรวาลที่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับแต่ว่าของผมก็ตื่นเต้นไปนิดนึง
ครับ ครับ ตื่นเต้นนะครับ ชีต้าพัตเตอร์ครับ
ครับของพวกผมจะเป็นเพลงชื่อว่าเพลงเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันใช่ไหมที่เมื่อกี้เต้นไปด้วยเนาะพัตเตอร์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ครับ
อ๋อ ก็เมื่อกี้ที่ร้องใช่ไหมครับ ก็
ใช่
ตื่นเต้นครับผม
ครับพัตเตอร์ละลูก
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับเหมือนเหมือนเริ่มต้นใหม่ทุกรอบ
<laughs> เหมือนเริ่มต้นใหม่ทุกรอบอะครับผมก็ตื่นเต้นตลอดเลยนะครับอ่ะให้ฝากผลงานเพลงของตัวเองด้วยละกันนะครับอ่ะเค้กจ้าเริ่มที่เค้กก่อนเลย
ค่ะก็ พวกเรานะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่แสดงซีรีส์เรื่อง My Universe นะคะก็ฝากทุกๆคนนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านและที่อยู่ตรงนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนรวมถึงพี่ๆทีมงานผู้ใหญ่และก็ ผู้กำกับของเราด้วยนะคะขอบคุณพี่เอ็มมากๆเลยค่ะที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณไอชีอีมากที่ทำให้เกิดงานวันนี้ค่ะ
ครับผมมิวครับ
อ่าครับก็ฝากซีรีส์ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับทาง iQIYI นะครับแล้วก็ฝากเพลงด้วยมีเพลงเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็จักรวาลที่เปลี่ยนสองเพลงครับ
ครับผม
ครับฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์ My Universe ของพวกเรานะครับ มีทั้งซีรีส์และเพลงให้เลือกเสพได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน enjoy กับทุกอย่างของ My Universe นะครับ ขอบคุณครับ
พัตเตอร์ครับ
หมดแล้วป่ะครับ
เอาหน่อยนึงเอาหน่อยปิดท้ายหน่อย
ก็ฝากโปรเจกต์ My Universe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไอชีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงกันน้องๆทั้งสี่ท่านด้วยนะครับเค้กมิวชีต้าและพัตเตอร์นั่นเองนะครับขอบคุณครับเชิญพักผ่อนได้เลยขอบคุณครับ